รีวิวแพ็คจัดจบ 4 โปรลีกซัมเมอร์เสียงลงแล้วเนี่ย โอเค มา คลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่าซื้อมาแค่ 3 แพ็คนะครับ แพ็คนี้ซื้อจากงานเท่านั้น ก็จะมีใบเดียวเลยแพ็คจัดจบมันจะเป็นใบแบบ one of one คือลั่นได้ลั่น อย่างอื่นเราพอเราไม่ดูเลยนะ จะได้เงินอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็คเลย ผมสนแค่ top price อันนี้นะครับ stat 109ขึ้นไป แล้วก็ราคาที่แพงที่สุดในรายชื่อ 200 ท่านพูดสวรรค์พูดซะดิบดี โอเค พูดซะดิบดี แต่ออกมาที กูนึกว่าเกลือ มา โอ้ยเจ็บคอเยียยูเฮ้ย โอ้ยโรนัลโด เฮ้ยโรนัลโด RW ป่ะโรนัลโด RW ไหมโรนัลโด GU ST เหรอ LW หรืออะไรวะ โอ้หลุยฟิโก้ว่ะ ผมบอกแล้วแพ็คนี้มันจะตุ้มเลย คือถ้าตุ้มก็ตุ้มเลยนะครับ โอ้ย ได้อยู่อ่ะ ผมว่าได้อยู่ปะคุณดูว่าได้อยู่ไหม 3,000ได้กับ 30,000นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาไวไปไวจบไว โอเค เจอกัน